อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อุ๊ชิตับนะครับผม พามาลุ้นลอบนะครับผมลอบดักปลาช่อนนะครับมาดูว่า สิหมานบ่หมานนะครับผมรอติดตามชมนะครับ ก่อนจะชมก็ฝากกดติดตามนะครับผม แล้วก็กดแชร์คลิปให้กับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวด้วยนะครับผม อ่ะพี่น้อง เนี่ยครับผมก็ จะสุด สุกสุกไว้อุ้ยพี่น้อง ปลาอะไรปลาบูหรืออะไรอุ้ยยังอุ้ยยังใหญ่ อู้ ครึ่งโลได้มั้งเนี่ยนะ ปลาบูหรือปลาอะไรเห็นแต่หัว โอ้ยน้องเอ้ยรักทะเลเด้อ รักทะเลหน่อย โอ้ย ไม้จะดีตาพี่น้อง อุ้ยปลาอะไรตายโอ้โนโนโนโอ้โอ้โอ้หลายตัวเลยพี่น้องโอ้ เป็นฝูงเลี้ยวครับผม เป็นฝูงเลยพี่น้องดู ดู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  ดำเมี่ยมเลยครับผม เอ้ย เอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวมันลุ้นว่ากี่ตัวครับผมดูครับ ลุ้นลุ้นโอ้ปลาบูใหญ่ด้วยนะครับผม มีเต่าด้วยมีช่อนด้วย โอ้ยพี่น้อง เอบเอบเอบ อือ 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 ช่อนใหญ่ อือ มาอีกแล้วนะครับเป็นรอบสูตรของผมอือพี่น้องดู อือจากแต้มเนาะ ว่ามีสี่แต้มนะครับรวมปลาบูด้วย อ่ะวันนี้ทีมงานมาหลายคนนะครับผม จันคงกระโดก็มาครับ ดูเห็นปลาไหม
อืม
จันคงกระโดนะครับผม
กบด้วย
กี่ตัวนี่ อุ้ยปลาบู
มีเต่าด้วยเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้ารวมปลาบูห้าตัว
ผู้เต่า
ปลาช่อนสี่ตัวนะครับผม มีเต่าด้วยนะครับ มานี่เลยโอ้ปลาบู ปลาบูเกือบ ไซส์เกือบโลนะครับผม อู้พี่น้อง สุดยอด นี่ครับสุดยอด สุดยอดงามๆสวยๆพี่น้อง สอนคัก อือ
งาน
ฮะ นี่พี่น้อง ปลาบู ปลาบูตัวเป็นโลเลยนี่พี่น้อง เก้าขีดต่ำๆแปดเก้าขีด ปลาช่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ ใส่งามๆสวยๆเลย เอาโอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับผมก็ฝากกดแชร์ให้อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วด้วยนะครับสวัสดีครับผม นี่ไปแล้วพี่น้อง